เดี๋ยววันนี้เรามาดูข้อนี้กันนะคะ ข้อนี้เป็นข้อสอบจริงของสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการนะคะ เรามาดูกันเนาะว่าข้อนี้ทำยังไง เขาบอกว่าสุ่มหยิบไพ่มาหนึ่งใบ จากสำรับหนึ่งจงหาความน่าจะเป็นที่จะได้ไพ่โพธิ์ดำทีนี้โจทย์เนี่ยบอกให้หาความน่าจะเป็นถูกปะเราก็ต้องรู้สูตรความน่าจะเป็นเนาะ ก็คือเราจะเอาจำนวนเหตุการณ์ที่เราสนใจเนาะหารด้วยจำนวนเหตุการณ์ทั้งหมดจำนวนเหตุการณ์ที่เราสนใจกับจำนวนเหตุการณ์ทั้งหมดหมายความว่าอะไร ครูนุ๊กมาคิดตรงนี้ก่อนเนาะจำนวนเหตุการณ์ทั้งหมดเนี่ยก็หมายความว่าไพ่หนึ่งสำรับเนี่ยมีทั้งหมดกี่ใบคะ อันนี้คือไพ่ของเรามีตัวจริงมาให้ด้วยนะ ก็คือไพ่หนึ่งสำรับนะจะมีทั้งหมด ห้าสิบสอง ใบ ครูนุ๊กก็เขียนไปก่อนว่าตรงนี้เนาะเป็นเลข ห้าสิบสอง ต่อไปไปดูจำนวนเหตุการณ์ที่เราสนใจ เราสนใจอะไรเอ่ย เราสนใจที่จะหยิบได้ไพ่โพธิ์ดำ ดังนั้นเนี่ยเราก็ต้องไปดูเนาะว่าในหนึ่งสำรับเนี่ยมีไพ่โพธิ์ดำอยู่ทั้งหมดกี่ใบ ซึ่งในหนึ่งสำรับเนี่ยจะมีไพ่โพธิ์ดำ อันนี้เขาเรียกว่าไพ่โพธิ์ดำนะคะ อยู่ สิบสาม ใบ ตรงนี้ก็เลยเป็นเลข สิบสาม เนาะ แต่ถ้าสมมติว่าเราจะทำเป็นเศษส่วนอย่างต่ำเนาะ ก็เอาเลข สิบสาม มาตัดนะคะ สิบสาม หนึ่ง สิบสาม สิบสาม สี่ ห้าสิบสอง เนาะ ดังนั้นข้อนี้นะก็จะตอบ หนึ่งส่วนสี่ นั่นเองนะคะแล้วก็สำหรับใครที่อยู่ในคอร์สนะคะ ข้อประมาณนี้ครูนุ๊กสอนไปแล้วนะ น่าจะทำกันได้นะคะ อยู่ในกลุ่มของคณิตแยกเรื่องเนาะ อยู่ในหัวข้อของความน่าจะเป็น ที่ครูนุ๊กสอนเนี่ยจะสอนเป็นไพ่โพแดงถูกปะ แต่วิธีการคิดเนี่ยมันคล้ายกันเลยครูนุ๊กสอนไปแล้ว แล้วมีโจทย์เพิ่มเติมด้วย ถ้าใครอยากฝึกทำโจทย์เพิ่มเติมก็ไปฝึกได้ในกลุ่มนี้ได้เลยนะคะ ถ้าหาไม่เจอก็ทักมาหาครูนุ๊กละกันเนาะ